สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับไปดูสัตว์ที่มีความเชื่องช้าที่สุดในโลกกันนะครับผมอึดอาดยืดยาดขนาดไหนนะครับผมสำหรับบางตัวนะครับที่มันมีความเชื่องช้าขนาดนั้นครับมันยังสร้างความน่ามหัศจรรย์ตรงที่ว่ามันยังทำความเร็วได้เร็วเกินคาดนะครับผมจนบางตัวนะครับติดสถิติโลกด้วยนะครับได้บันทึกลง Guinness World Record ด้วยนะครับว่าเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดนะครับผมแต่วงเล็บก่อนนะครับว่าเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกันนะครับไม่ใช่เอาไปแข่งกับสัตว์ชนิดอื่นนะครับส่วนจะมีสัตว์ชนิดไหนบ้างนะครับวันนี้นะครับผมจะหยิบยกมาประมาณห้าประเภทนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับผมสล็อตนะครับผม สำหรับสัตว์ตัวแรกนะครับก็ตกเป็นของสล็อตนะครับผมเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดแค่ สี่จุดห้า เมตรต่อนาทีเท่านั้นเองนะครับผม สล็อตนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดกลางนะครับผมในวงสล็อตมีทั้งสล็อตสองนิ้วและสล็อตสามนิ้วครับผม สล็อตมีความสัมพันธ์กับตัวกินมดครับซึ่งมีชุดกรงเล็บที่ทำหน้าที่พิเศษคล้ายกันนะครับผมสล็อตเท่าที่มีอยู่นะครับผมเป็นสัตว์อาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นส่วนใหญ่นะครับผมอาศัยอยู่ในแถบอเมริกากลางครับและทวีปอเมริกาใต้และขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีความเชื่องช้าที่สุดนะครับผมสปีชีส์ของสล็อตที่สูญพันธุ์ไปแล้วมีหลากหลายชนิดนะครับผม มีทั้งสล็อตน้ำสล็อตบกและอีกหลากหลายชนิดบางชนิดนะครับเขาบอกว่ามีขนาดตัวเท่าช้างเลยนะครับผมซึ่งสล็อตที่มีขนาดเท่าช้างนะครับเป็นสล็อตในยุคโบราณครับเมื่อนานมาแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีก่อนนะครับผมแต่ปัจจุบันสล็อตอาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นหลักนะครับในหนึ่งวันสล็อตจะใช้เวลาในการนอนมากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงกิจวัตรต่างๆทั้งกินนอนสืบพันธุ์เลี้ยงลูกสล็อตก็จะอยู่บนต้นไม้เป็นส่วนใหญ่นะครับความเร็วของสล็อตปกติจะเคลื่อนที่ได้เพียง สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรต่อนาทีเท่านั้นนะครับหากมีภัยอันตรายสล็อตสามารถเร่งความเร็วได้ถึง สี่จุดห้า เมตรต่อนาทีเลยนะครับผม บนตัวของสล็อตยังเป็นแหล่งที่อยู่ที่ดีของสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมายนะครับผมสล็อตหนึ่งตัวอาจเป็นที่อยู่ของผีเสื้อกลางคืนนะครับผมแมลงเต่าทองแมลงสาบ เห็ดลาและสาหร่ายต่างๆอีกมากมายนะครับผมโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์ตัวหนึ่งครับที่มีความเชื่องช้ามากที่สุดของเรานะครับผมสำหรับสล็อตนะครับ สำหรับสัตว์ตัวต่อไปนะครับตกเป็นของหอยทากครับผมเคลื่อนที่เร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ เซนต่อนาทีเท่านั้นนะครับผมหอยทากสัตว์ที่เราคุ้นเคยกันดีครับจัดอยู่ในกลุ่มประเภทสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับเป็นสัตว์โบราณที่มีกำเนิดขึ้นมาราวๆประมาณเกือบ สี่ร้อย ล้านปีที่ผ่านมาแล้วนะครับผมวิวัฒนาการจนถึงปัจจุบันพบมีหอยทากมากกว่า ห้าร้อย ชนิดครับผม ชอบกินผักเป็นอาหารหอยทากที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกสามารถมีความเร็วได้ถึง ห้าสิบห้า หลาในหนึ่งชั่วโมงครับ หรือประมาณ ห้าสิบ เมตรแค่นั้นเองนะครับผม และหอยทากยังมีความสามารถพิเศษอีกหลายอย่างที่คนหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผม อย่างเช่นมันสามารถจำศีลด้วยการใช้เมือกปกคลุมตัวของมันเป็นระยะเวลากว่า สาม ปีเลยนะครับผม เราสามารถรู้อายุของหอยทากได้โดยการดูจำนวนที่เกลียวที่ที่เปลือกของมันนะครับผม หอยทากพันธุ์การ์เด้นมีฟันทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซี่ครับอยู่บนลิ้นของมันครับผม หอยทากบางตัวสามารถอยู่ได้นานถึง ยี่สิบห้า ปีเลยนะครับ แต่ทั้งเกลือและน้ำตาลเป็นพิษต่อหอยทากครับ หอยทากไม่ค่อยชอบสองอย่างนี้เท่าไหร่ครับ คมมีดไม่สามารถที่จะทำร้ายหอยทากได้ครับผม หอยทากเป็นสัตว์ที่หูหนวก หอยทากเกือบจะตาบอดสนิทครับ แต่พวกมันใช้การสัมผัสและการดมกลิ่น ถึงทำให้เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องครับผม หอยทากบางตัวเดินช้ามากๆครับผม ในช่วงชีวิตของพวกมันมันเดินแค่รอบๆสถานที่ที่มันอยู่เพียงแค่ไม่กี่เมตรแค่นั้นเองครับ อันดับต่อไปนะครับตกเป็นของเต่าครับผม เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดถึง สิบหก เมตรต่อนาทีครับผม เต่าจัดอยู่ในสัตว์จำพวกสัตว์เลือดเย็นครับผม ในชั้นสัตว์เลื้อยคลานครับ เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการมาแล้วกว่า สองร้อย ล้านปีครับ ซึ่งเต่านั้นเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนมากที่สุดชนิดหนึ่งครับ โดยเต่าจะมีกระดูกที่แข็งปกคลุมบริเวณหลังที่เรียกว่ากระดองครับ ซึ่งประกอบไปด้วยแคลเซียมเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งจะสามารถหดหัวหดขาเข้าไปในกระดองเพื่อป้องกันตัวได้ครับ แต่เต่าบางชนิดไม่อาจจะทำได้ เต่าเป็นสัตว์ที่ไม่มีฟัน แต่มีริมฝีปากที่แข็งและคมนะครับผม ใช้ขบกัดอาหารแทนฟันครับ โดยมากแล้วเต่าเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างช้าครับ อาศัยและใช้ชีวิตช่วงหนึ่งอยู่ในน้ำครับ ซึ่งมีอาศัยทั้งน้ำจืดน้ำทะเล แต่เต่าบางจำพวกไม่ต้องอาศัยน้ำเลยก็มีนะครับ เรียกว่าเต่าบกนั่นเองครับ เต่าบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครับผม ก็คือเต่ายักษ์แห่งเกาะกาลาปากอสครับผม ซึ่งอาศัยอยู่ตามเกาะต่างๆในหมู่เกาะกาลาปากอสนั่นเองครับ มีทั้งหมด สิบห้า สายพันธุ์ย่อยเลยนะครับผม และเต่าน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกก็คือเต่าอิลิเกเตอร์ อาศัยอยู่ตามหนองน้ำในทวีปอเมริกาเหนือครับ และมีเต่าอยู่ตัวหนึ่งที่ทำความเร็วจนได้สถิติโลก สถิติที่ว่านี้ได้รับการบันทึกอย่างเป็นทางการโดย Guinness World Record นะครับผม ทำให้เจ้าเต่าตัวนี้นะครับมันมีชื่อชื่อว่าเบอร์ตี้นะครับผม เป็นเต่าบกจาก Adventure Valley ครับของประเทศอังกฤษครับผม เจ้าเบอร์ตี้นะครับกลายเป็นเจ้าของสถิติโลกของเต่าที่เดินเร็วที่สุดนะครับ ด้วยความเร็วเฉลี่ยนะครับ ศูนย์จุดสองแปด เมตรต่อวินาทีเลยนะครับ และสามารถเดินทางบนทางลาดระยะทาง ห้าจุดสี่แปด เมตร โดยใช้เวลา สิบเก้าจุดห้าเก้า วินาที ซึ่งเป็นสถิติที่ชนะแชมป์เต่าตัวเก่าที่เคยทำไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไปแบบฉิวเฉียดเลยนะครับผม สัตว์ตัวต่อไปนะครับได้แก่ดาวทะเลครับผม เคลื่อนที่เร็วสูงสุดถึง สิบห้า เมตรต่อนาทีเลยนะครับผม ดาวทะเลหรือปลาดาวนะครับ เป็นสัตว์ทะเลไม่มีกระดูกสันหลัง ลักษณะโดยทั่วไปมีลำตัวแยกเป็นห้าแฉก คล้ายรูปดาวครับ เรียกว่าแขนครับ ส่วนกลางมีลักษณะเป็นจานกลม ด้านหลังมีตุ่มหินปูนขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่วไปนะครับผม มีปากอยู่ด้านล่างครับผม จุดกึ่งกลางลำตัวครับ ใต้แขนแต่ละข้างมีหนวดสั้นนะครับผม เรียงตามส่วนยาวครับ ของแขนเป็นคู่ๆ มีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อที่เหนียวและแข็งเรียกว่าโปเดียครับผม ใช้สำหรับยึดเกาะกับเคลื่อนที่มีสีต่างๆกันออกไปครับ ทั้งสีขาวชมพูแดงดำม่วงหรือน้ำเงินเป็นต้นนะครับผม พบอยู่ตามชายฝั่งทะเลโขดหินและบางส่วนอาจพบได้ถึงพื้นทะเลลึกๆเลยนะครับ กินหอยสองฝานะครับ โดยเฉพาะหอยนางรม กุ้งปู หนอนทะเลนะครับ และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอื่นๆเป็นอาหารครับผม เช่นฟองน้ำหรือปะการังนั่นเองนะครับผม อันนี้คืออาหารของปลาดาวนะครับผม ซึ่งดาวทะเลขนาดเล็กอาจมีความกว้างเพียงหนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นครับ และขนาดใหญ่ที่สุดอาจยาวได้ถึงหนึ่งเมตรเลยนะครับโหเขาว่าแบบนี้เลยนะครับ ในบางชนิดนะครับอาจมีแขนได้มากกว่าห้าแขนครับผม มีระบบการเคลื่อนที่ด้วยระบบท่อน้ำครับผม จากวงแหวนในแขนของมันนะครับผม จะมีท่อน้ำแยกออกไปแต่ละแขนครับ เรียกว่า radial canal นะครับผม ทางด้านขวาของ radial canal นะครับ มีท่อแยกไปอีกเรียกว่า tube feet นะครับผม การยืดและหดของ tube feet นะครับผมจะเกิดขึ้นหลายๆครั้งครับ มีความสัมพันธ์ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไปในน้ำได้นะครับผม โดยมันสามารถทำการเคลื่อนที่ได้ถึงความเร็วถึง ศูนย์จุดเก้าห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม ชั่วโมงหนึ่งก็กิโลหนึ่งก็ยังไม่ถึงนะครับสำหรับปลาดาวนะครับผม และสัตว์ตัวต่อไปนะครับตกเป็นของม้าน้ำครับผม เคลื่อนที่ได้เร็วสุดแค่หนึ่งเมตรต่อนาทีนะครับ ม้าน้ำเป็นปลากระดูกแข็งที่อาศัยอยู่ในทะเลนะครับจำพวกหนึ่งนะครับ ในระยะแรกของการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ด้วยรูปลักษณ์ที่แปลกทำให้นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่จะจัดได้ว่าม้าน้ำเป็นสัตว์จำพวกใดครับ จึงจัดให้เป็นสัตว์ที่แยกออกมาต่างหากครับ ก่อนที่จะมีการพบว่าที่แท้จริงแล้วม้าน้ำเป็นปลาครับผม และจัดอยู่ในปลากระดูกแข็งครับผม และในระยะแรกยังไม่ทราบว่าม้าน้ำที่คลอดลูกคือม้าน้ำตัวผู้ครับ ไม่ใช่ม้าน้ำตัวเมียครับผม ม้าน้ำเป็นปลาที่มีรูปร่างลักษณะแตกต่างไปจากปลาชนิดอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดครับ กล่าวก็คือมีกระดูกหรือก้างมาหุ้มเป็นเกาะอยู่ภายนอกตัวแทนที่จะมีเกล็ดนะครับผม ส่วนหางของมันแทนที่จะเป็นครีบสำหรับว่ายน้ำไปมาอย่างปลาชนิดอื่น แต่ไม่ใช่ครับผม มันมีเพียงแค่ไว้สำหรับยึดเกาะตัวกับพืชน้ำหรือปะการังเท่านั้นเองครับผม มีครีบอกและครีบบางใสตรงบริเวณเอวอีกครีบหนึ่งช่วยให้โบกพัดกระพือ โดยครีบทั้งสองนี้จะโบกพัดด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อวินาที ทำให้เคลื่อนไหวไปมาได้อย่างช้าๆ โดยปกติแล้วม้าน้ำมักจะว่ายน้ำไปในลักษณะขึ้นลงมากกว่าไปทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เหมือนปลาชนิดอื่นนะครับ โดยถือเป็นปลาที่ว่ายน้ำช้าที่สุดในโลกด้วยนะครับ โดยว่ายน้ำได้เพียง ศูนย์จุดศูนย์หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับผม ปากยื่นคล้ายท่อไม่มีกรามครับ ตรงปลายมีที่เปิดครับผม ใช้สำหรับดูดกินอาหารจำพวกแพลงก์ตอนและสัตว์น้ำขนาดเล็กครับผม อีกทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนสีลำตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้อีกด้วยครับ ตัวผู้นะครับจะเป็นฝ่ายอุ้มท้องโดยมีอวัยวะตรงบริเวณหน้าท้องคล้ายถุงนะครับผม ใช้สำหรับเก็บไข่และฟักตัวอ่อนนะครับ เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ม้าน้ำตัวผู้จะเป็นผู้ปรับเปลี่ยนสีของลำตัวเพื่อดึงดูดม้าน้ำตัวเมียครับผม จากนั้นตัวผู้จะใช้หางโอบกอดตัวเมียพร้อมกับแอนท้องประกบกับหน้าท้องตัวเมียเข้าหากันครับผม แล้วให้ตัวเมียไข่ลงในถุงหน้าท้องของตัวผู้ครับ ม้าน้ำตัวผู้จะเป็นผู้ปล่อยน้ำเชื้อเข้าผสมกับไข่และฟักเป็นตัวอ่อนภายในถุงหน้าท้องของม้าน้ำ โดยใช้เวลาฟักเป็นตัวประมาณ สอง สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือนแล้วแต่ชนิดครับผม เมื่อคลอดลูกออกมา ม้าน้ำตัวผู้จะบีบกล้ามเนื้อส่วนท้องและพ่นลูกออกมาทั้งหมดครับจากกระเป๋าหน้าท้องของมันครับ โดยที่ม้าน้ำมีพฤติกรรมแบบคู่เดียวตลอดชีวิตครับ กล่าวก็คือหากจับคู่กันแล้วฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีอันเป็นไปก็จะไม่หาคู่ใหม่อีกแล้วนะครับผม และนี่นะครับก็คือ ห้า อันดับสัตว์ที่มีความเชื่องช้ามากที่สุดในโลกนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันอีกครั้ง แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ